สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ All New Forza สามห้าศูนย์ คันนี้ค่ะ บังเดินทางมาไกลจากอ่อนนุชเลยค่ะ รอไฟสปอตไลท์เข้าอยู่ หกสิบ วัตต์ แล้วก็ ห้าสิบ วัตต์ จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวเลือกติดไปเลยค่ะ จบๆ คือบังเขาบอกว่าเป็นแนวสาย touring ใช่ไหมคะ อยากจะ touring เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องติดไปเลยสี่ดวง ข้อดีของสี่ดวงลูกค้าถามว่ามันเกินความจำเป็นไหมอ่ะหนูตอบแทนแล้วแต่คนชอบแล้วแต่รถเขานะคะ คือข้อดีของสี่ดวงว่าพอเวลารถเลี้ยวเลี้ยวสิพี่ขวัญ อ่ารถเลี้ยวเนี่ย ไฟข้างล่างเนี่ยจะเลี้ยวตามทางไป ส่วนไฟข้างบนเนี่ยก็จะคือสองทางตรงกลางนะคะ ข้อดีมันจะเป็นประมาณนี้ เป็นสวิตช์แยกอิสระค่ะ ข้างบนอยากจะขาว ข้างล่างอยากจะเหลือง ข้างล่างอยากจะเหลือง ข้างบนอยากจะขาว ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเวลา park ไฟสูงเนี่ยจะติดพร้อมกัน สาเหตุที่ติดพร้อมกันเพราะเรา park ไฟเพื่อให้คนหยุด ให้คนระวังรถเราอย่างเราไปเร็วๆอย่างเงี้ยช่วงชอบตัดหน้าใช่ไหมต้องถามเฮียยงเฮียยงออกต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหมอ่า จะมีรถตามต่างจังหวัดนะคะเขา
ว่าเฮียยงก็ตัดหน้าเขา
<laughs> จะมีช่วงกลับรถอย่างเงี้ยค่ะ จะมีรถชนบทในพื้นท้องถิ่นเนี่ยเขาจะชอบตัดหน้าแล้วเขาไม่ชอบหยุดให้เราก็เราใช้ในจังหวะนี้ได้ และที่สำคัญโปรโมชั่นแตรนี่นะคะ เป็นตำแหน่งนี้เลยค่ะ สวยสดและงดงาม ไฟสปอตไลท์ร้านขวัญส่วนสวิตช์
โอ้โหนะเขาเรียกอะไรนะรถซิงค์รถซิงค์
อ่า นี่นะคะ แยกเปิดปิดอิสระชัดเจนเนาะ
รถซิงค์ด้วย
อ่า เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์หรือรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลย สวัสดีค่ะ บังขอบคุณมากค่ะ